เราไปเที่ยวหมู่บ้านชานีชิงนาปูที่เงียบสงบในอินเดียกันดีกว่า คุณคงเคยได้ยินมาว่าที่นี่ไม่เหมือนที่ไหนในโลก เดี๋ยวคุณจะได้รู้ว่าทำไม อันดับแรก คุณก็บินไปยังกรุงนิวเดลี ซึ่งเป็นเมืองหลวงของอินเดีย คุณลงจอดแล้วก็บินต่อไปยังปูเน่ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง จากนั้นคุณก็นั่งรถไฟ และเดินทางต่ออีก 4 ชั่วโมง ไปยังเมืองราฮูริ และสุดท้ายคุณก็นั่งรถแท็กซี่อีก 27 กิโล เพื่อไปถึงจุดหมาย หลังจากเดินทางมาทั้งวัน คุณก็มาถึงจุดหมาย ตอนนี้เป็นเวลาเช้าตรู่ขณะพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยด้วยซ้ำ คุณขับรถผ่านหมู่บ้านที่ดูไม่ต่างอะไรจากหมู่บ้านธรรมดาธรรมดา แล้วทันใดนั้นคุณก็เริ่มสังเกตเห็นว่าอาคารบ้านเรือนต่างๆ ไม่มีประตูหรือหน้าต่างเลย แม้แต่บานเดียว แต่ก็นะ บางทีบ้านเหล่านั้นอาจจะเป็นบ้านร้างก็ได้ แต่ว่าทำไมบ้านร้างมันถึงมีเยอะเหลือเกิน นี่คุณหลงเข้ามาในเมืองร้างหรือเปล่าเนี่ย แล้วจู่ๆความเหนื่อยล้าจากการเดินทางทั้งหมดก็หายไป ยังกับว่าการเดินทางหลายพันไมล์ด้วยรถ และเครื่องบินทั้งหมดนั้นไม่ได้เกิดขึ้น คุณลงจากรถแท็กซี่และสำรวจหมู่บ้าน คุณมองไปรอบๆ แล้วมาหยุดที่กลางหมู่บ้าน เอ๊ะหรือจะไม่ใช่ บ้านทุกหลังไม่มีประตูหรือหน้าต่างเลย คงจะไม่มีใครอาศัยอยู่ในที่แบบนี้หรอก คุณเดินไปตามถนน มองซ้ายมองขวา แต่คุณก็ไม่เห็นวี่แววของผู้คนเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะ นั่นเสียงอะไร เมื่อคุณเข้าใกล้บ้านหลังหนึ่ง คุณก็เริ่มได้ยินเสียงเคาะดังขึ้น มีชายคนหนึ่งกำลังซ่อมโต๊ะอยู่ข้างนอก ทีนี้คุณก็ได้ยินเสียงผู้หญิง และเสียงเด็กๆกำลังเล่นสนุกสนาน คนในหมู่บ้านตื่นขึ้นแล้ว เฮ้อ ค่อยยังชั่วหน่อย มีคนอยู่จริงๆด้วย แล้วพอคุณสำรวจลึกเข้าไปอีก คุณก็พบว่าถึงแม้บ้านเรือนจะไม่มีประตูหรือหน้าต่าง ผู้คนก็ยังอาศัยอยู่ในที่แห่งนี้ มีครอบครัวหนึ่งกำลังนั่งทานอาหารเช้า ในบ้านทางด้านซ้าย คุณสามารถมองเข้าไปในบ้านของพวกเขาได้เลย ทางด้านขวามีชายคนหนึ่งกำลังสวมรองเท้าแตะ เขาน่าจะกำลังไปทำงานแน่ๆ และตอนนี้คุณก็เข้ามาในตลาดที่เต็มไปด้วยร้านค้าเล็กๆ บางร้านก็เปิดบริการแล้ว และพ่อค้าแม่ค้าก็เรียกคุณให้เข้าไปซื้อของ แต่บางร้านก็ปิดอยู่ แต่ใครจะไปรู้ล่ะ ก็ร้านค้าดันไม่มีประตูนี่ พนักงานขายยังไม่เข้าร้าน แต่สินค้าทั้งหมดวางอยู่ในร้าน ทั้งๆที่ไม่ต้องมีคนเฝ้าเลย เจ้าของร้านทิ้งของไว้แบบนี้ทั้งคืนเลยเหรอเนี่ย ต้องมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นที่นี่แน่ๆ หลังจากที่คุณได้เห็นสิ่งแปลกๆทั้งหมดนี้ คราวนี้ก็ได้เวลาหาคำตอบแล้ว คุณเข้าไปคุยกับชาวบ้านสูงอายุคนหนึ่ง เขาน่าจะใช้ชีวิตทั้งชีวิตอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ เขาน่าจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณทักทายเขาด้วยความเคารพ แล้วถามด้วยความสงสัยว่าทำไมถึงไม่มีประตูหน้าต่างหรือกลอนประตูในหมู่บ้านของคุณเลย เขาเงยหน้ามองคุณด้วยตาสีดำและยิ้ม มานั่งลงสิหลาน ตำนานกล่าวว่าเมื่อ 300 ปีมาแล้ว เคยมีฝนตกหนักและน้ำท่วมรุนแรงในหมู่บ้านแห่งนี้ คลื่นได้พัดแผ่นหินสีดำขนาดใหญ่ ขึ้นมาบนฝั่งของแม่น้ำพนัสนาลา ซึ่งเคยไหลผ่านที่นี่ในเวลานั้น เมื่อพายุหยุดลง ชาวบ้านก็ออกมาข้างนอก และพอพวกเขาพบกับหินก้อนนั้น พวกเขาก็ลองเอาไม้ไปแตะมัน แล้วจู่ๆมันก็มีเลือดไหลออกมา ด้วยความประหลาดใจ พวกเขาเลยทิ้งหินก้อนนั้นไว้ตรงนั้น ในคืนนั้นเอง เทพพระเสาร์เทพที่น่ากลัวที่สุดในศาสนาฮินดู ได้มาเยี่ยมหัวหน้าหมู่บ้าน ในขณะที่เขากำลังหลับไหล ท่านกล่าวว่าก้อนหินก้อนนั้นเป็นสัญลักษณ์ของท่าน และท่านได้เลือกหมู่บ้านแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยต่อของท่าน ท่านสัญญาว่าจะอาศัยในที่แห่งนี้ และปกป้องชาวบ้านจากภัยอันตรายต่างๆ แต่ท่านมีเงื่อนไขข้อหนึ่ง ท่านสั่งให้พวกเขาวางหินก้อนนี้ไว้ในเมือง ในที่โล่งแจ้ง เพื่อที่ท่านจะได้สังเกตเห็นทั้งหมู่บ้านได้ ท่านยังสั่งห้ามไม่ให้สร้างหลังคาเหนือก้อนหินด้วย เพราะท่านไม่อยากอาศัยอยู่ในเงามืด และเพราะว่าหินก้อนนี้มีพลังมหาศาล จึงไม่มีหลังคาไหนที่จะอยู่เหนือมันได้ ชาวบ้านก็เชื่อฟังเทพพระเสาร์และทำทุกอย่างที่ท่านขอ พวกเขานำก้อนหินไปวางไว้บนแท่นในใจกลางเมือง ชาวบ้านรู้สึกได้รับการปกป้องและดูแลตลอดเวลาโดยเทพพระเสาร์หลังจากนั้นพวกเขาก็โยนกุญแจทิ้งไป เพราะไม่จำเป็นต้องใช้อีกต่อไปแล้ว พวกเขาถอดประตูทั้งหมดออก เพื่อให้เทพพระเสาร์มองเห็นได้อย่างอิสระ ชาวบ้านต่างพูดกันว่า เช่นเดียวกับบ้านของเราที่ไม่มีประตู จิตใจของเราก็เปิดกว้างเช่นกัน หลังจากนั้นพวกเขาก็อยู่กันอย่างสงบสุข ภายใต้การเฝ้าระวังของผู้พิทักษ์ของพวกเขา ว่ากันว่าใครก็ตามที่พยายามขโมยของ จะถูกลงโทษโดยการทำให้ตาบอด และการกระทำที่ไม่สุจริตอื่นๆ จะส่งผลให้เกิดความโชคร้าย เป็นเวลายาวนานถึง 7 ปี 6 เดือนเลยทีเดียว กฎง่ายๆก็คือห้ามมีประตู และประเพณียังคงดำเนินมาจนถึงทุกวันนี้ มีหลายต่อหลายครั้งที่เทพพระเสาร์แสดงพลังของท่านออกมา ใกล้ๆกับหินก้อนนี้ มีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่ง ทุกคนต่างคิดว่าพอมันโตขึ้นเรื่อยๆ กิ่งก้านของมันจะบังก้อนหินนี้ และเมื่อไหร่ก็ตามที่มันโตขึ้น กิ่งก้านก็จะติดไฟ หรือหักและตกลงมา และเวลาสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น มักจะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลย มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่มีงานแต่งงาน จู่ๆอากาศก็เริ่มโหมกระหน่ำและสายฟ้าก็ฟาดลงบนต้นไม้ ไม่มีใครได้รับอันตราย แต่ต้นไม้ติดไฟเป็นเวลานานถึง 12 ชั่วโมง จนไม่มีอะไรให้ไหม้ต่อไปได้ และไฟก็มอดหายไปแล้ว แต่ในวันต่อมาต้นไม้ก็กลับมาเขียวสะพรั่งอีกครั้ง เหล่านี้เป็นเรื่องเล่าเมื่อนานมาแล้ว แต่ชาวบ้านยังคงเชื่อมั่นในผู้พิทักษ์และดำเนินชีวิตตามประเพณีนี้ พวกเขานอนหลับอย่างสงบสุขในเวลากลางคืน ในบ้านที่ไม่มีประตูหรือกลอนประตูเลย คุณอาจเห็นพาเลตไม้พิงอยู่ตามประตูต่างๆ แต่พวกเขาไม่ได้ใช้มันเพื่อป้องกันคนเข้า แต่ป้องกันสัตว์ป่าต่างหาก ผู้คนวางของทุกอย่างไว้ภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเงินเครื่องประดับของมีค่าต่างๆ และเวลาพวกเขาออกไปข้างนอก พวกเขาก็ไม่ต้องขอให้เพื่อนบ้านเฝ้ามัน เพราะพวกเขารู้ว่ามันไม่จำเป็น เจ้าของร้านสามารถไปที่ไหนก็ได้ เป็นเวลา 2-3 สัปดาห์ และทิ้งสินค้าทั้งหมดไว้บนชั้นอย่างโจ่งแจ้งได้ แต่ก็ยังไม่มีใครกล้าขโมยของ พวกเขามีสถานีตำรวจที่สร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2015 แต่ตำรวจก็ยังไม่เคยได้รับแจ้งความแม้แต่ครั้งเดียว ในปัจจุบันมันยากที่จะรักษาประเพณีเก่าแก่นี้ เพราะบรรทัดฐานใหม่ของโลกภายนอกเริ่มแทรกตัวเข้ามาแล้ว ตอนนี้ในหมู่บ้านก็มีประตูอยู่บานหนึ่ง ในปี 2011 พวกเขามีธนาคารแห่งหนึ่ง และมีประตูกระจก แต่พวกเขาบอกว่ามันไม่เคยโดนล็อกเลย แต่เพื่อความปลอดภัยธนาคารมักจะส่งเงินสดไปยังเมืองใกล้เคียง ก่อนที่จะปิดทำการในแต่ละคืน แต่ก็มีบางคนที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ บางคนสงสัยในพลังของเทพพระเสาร์ พวกเขาบอกว่าที่หมู่บ้านนี้ไม่มีอาชญากรรม เป็นเพราะว่ามันอยู่ห่างไกลมาก บางคนก็คิดว่ามันมีอาชญากรรมอยู่เหมือนกัน แต่เพื่อรักษาชื่อเสียงของหมู่บ้าน เรื่องก็มักถูกปิดเงียบ ชาวบ้านส่วนใหญ่มุ่งมั่นที่จะปฏิบัติตามประเพณี และพวกเขามีความเชื่อมั่นในการคุ้มครองของเทพพระเสาร์ แต่ชาวบ้านบางคนก็พยายามขออนุญาตติดตั้งประตูและกลอนประตู บางทีสักวันหนึ่งอาจจะมีคนคนแรกที่ติดตั้งประตู และคนที่สองก็จะทำตาม และบรรทัดฐานใหม่ก็จะเกิดขึ้น และประเพณีเก่าแก่ก็จะสูญหายไป หรือบางทีสถานที่แห่งนี้อาจจะสามารถรักษาประเพณีที่แปลกๆ แต่น่าสนใจอันนี้เอาไว้ได้ เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่คือวิดีโออื่นๆที่ผมคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส